เซ็นเตอร์แม่งหลอกลวงประชาชนทุกวันเนี่ยฝากครับรัฐบาลแพทองธารชินวัตร นะขึ้นเวทีอะไรต่างๆเนี่ย นะครับนะ ขึ้นเวทีแล้วก็อย่ามัวแต่นั่งโม้อย่างเดียว นะโม้เรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกวันนี้ไอ้พวก call center เนี่ย ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยแม่งหลอกประชาชนจนจะไม่มีเหลือแล้วครับ นะครับไม่มีเหลือแล้วครับนะเดี๋ยวนี้แม่งอะไร แอปถงแอปเถื่อนแม่งมาพร้อมโทรศัพท์ครับ นะมาจากต่างประเทศ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดูแลด้วยก่อนบ้านเมืองจะชิบหายนะฝากท่านนายกด้วยฝากพ่อนายกด้วยขึ้นเวทีในโครงการแม่งเยอะชิบหายเลย ไหนจะอะไร Entertainment Complex โครงการเป็นแสนแสนล้านผมถามว่าไอ้คนที่เลือก พรรครัฐบาลเนี่ยก็ส่วนใหญ่คนยากคนจนนะคนรวยไม่เลือกพรรครัฐบาล นะครับคนชั้นกลางคนอะไรต่างก็เลือกฝ่ายค้าน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับ ฝากด้วย นะครับไปดูแลหน่อยเนี่ยพวกไอ้มิจฉาชีพมาเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยประกาศสงครามมิจฉาชีพประกาศสงครามผมเห็นไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยประเทศไทยแม่งประกาศสงครามกันบนเวทีหาเสียงเนี่ย น้ำลายเหม็นขี้ฟันเนี่ย ประกาศเสร็จไม่เห็นมีอะไรมิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองรู้หมดตึกนั้น15ชั้น25ชั้น นะถามว่าพวกมึงไปทำอะไรไม่มีมึงก็ประกาศแค่นั้นนะพอลงจากเวทีมึงก็ไปกินไวน์เดินชนตามโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ถ่ายคลิปลง เมาไวน์ ไม่มีอะไรเลยประกาศกัน บนเวทีนายกอบจเนี่ย พี่น้องที่ไปเลือกไอ้คนพวกนี้นะพี่น้องต้องจำนะเวลามันมาหาเสียง นะ โม้ชิบหายเลยโครงการพรรคเรานี่ก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจเก่งยาเสพติดต้องหมดไปจากประเทศวันๆเนี่ยคนแม่งหลอนทั้งวันน่ะ นะเดี๋ยวฆ่าพ่อเดี๋ยวฆ่าแม่ฆ่าอะไรต่างดื่มมาแม่งสับหัวหายไปแล้ว นอนอยู่ข้างๆพ่อแม่เอ้าเฮ้ยหัวพ่อไปไหนแล้วแม่งสับทิ้งไปแล้ว นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นักการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะในฝ่ายรัฐบาลเนี่ยวันๆเนี่ยแม่งก็โม้กันไป แล้วทุกวันเนี่ยไอ้พรรครัฐบาลเนี่ยมันเหมือนกับสวนสัตว์ นะครับเหมือนสวนสัตว์เพราะอะไรแม่งเอาสารพัดสัตว์มารวมกัน นะครับนะแต่ละคนนี่อุดมการณ์แม่งคนละขั้วเลยบางคนเสื้อแดงบางคนเสื้อเหลืองบางคนเสื้อฟ้าหลากสีแม่งเอามารวมกันเอาคนละไฟล่ำเลย เอาสายพันธุ์ต่างๆที่แม่งไม่มีอุดมการณ์เดียวกันมารวมกันตอนนี้แม่งก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างก็ทำมาหากินกันไป นโยบายต่างๆแม่งไม่มีประสบความสำเร็จอะไร วันขึ้นมาก็โม้ นะเดี๋ยวนี้ก็เป็นไง นะจ้างคนมาเป็นนางบ่งนางแบบอะไรคอยแบกคอยอะไรต่างก็ลำบากนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปนะติดต่อพวกสวเก่าๆมานะสวที่มีความเชี่ยวชาญในการเชียร์ประยุทธ์ นะเชี่ยวชาญเชียร์ประยุทธ์เดี๋ยวนี้ก็เป็นไง ใช้บริการพวกสวพวกนี้แต่ก่อนนี่เชียร์ประยุทธ์จนไปไง จนได้เป็นสวตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่มาเชียร์ทักษิณเชียร์อะไร นะครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้บริการสว นะบางคนก็บอกอ้าวเฮ้ยไอคนนี้เป็นสวนี่เมื่อก่อนนี่เชียร์ประยุทธ์นะอ้าวตัวนี้มาเชียร์ทักษิณนะโอ้โห อำนาจเปลี่ยน นิสัยก็ต้องเปลี่ยนไป นะครับพออำนาจเปลี่ยนนิสัยก็ต้องเปลี่ยน นะเพราะอะไรเพราะสวบางคนอดีตสวนะผมไม่ได้บอกว่าใครนะอย่าไปเอ่ยชื่อนะเดี๋ยวมันใช่ ไอ้สวพวกนี้ก็สมัยประยุทธ์มีอำนาจก็ไปท่านครับท่านประยุทธ์ครับท่านเป็นคนเก่งคนดีฉลาดปราดเปรื่องนะ เชียร์ทุกวันก็ได้เป็นสว พอประยุทธ์หมดอำนาจ ประยุทธ์ไปเป็นองคมนตรีแล้วต่อมาทักษิณกลับแล้วครับ ขึ้นเวทีผมกลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับ นะครับพอได้ยินทักษิณบอกผมกลับมาแล้วครับ นะอุ๊งอิ๊งก็เป็นนายกปุ๊บ ไอ อดีตสวบางคนก็เปลี่ยนไปไงเปลี่ยนมาแล้วครับ เชียร์ทักษิณครับทักษิณเป็นคนดี อย่าไปว่าเขา ไอ้หลายคนเนี่ยชอบไปว่าทักษิณกลัวผีทักษิณ นะ ว่าทักษิณทุกวันตัวมันทำอะไรกับประเทศบ้านตัวมันทำอะไรกับประเทศชาติบ้าง นะครับ เอากลายเป็นตรงกันข้ามนะเมื่อก่อนนี่ด่าทักษิณที่หายเลย นะครับพอประยุทธ์หมดอำนาจสวพวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่มาเชียร์ทักษิณแทนคือแสดงให้เห็นว่าสวเหล่านี้มันก็แหละสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแล้วแต่อำนาจหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ นะครับเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็เป็นไงวันๆก็ว่าคอยเชียร์แก้ตัวให้ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้นี่เป็นโฆษกของคุณทักษิณหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้คุณทักษิณจะไปใช้บริการพวกลูกพรรคตัวเองก็พูดไปก็ไม่มีคนเชื่อ นะไอ้ใช้บริการนางแบกนายแบกก็มันช้ำหมดแล้วก็เปลี่ยนใหม่เอาคนกลางๆแล้วกันคนที่เคยด่าเรา เราลองคุยซิเปลี่ยนมาเป็นไงเชียร์เรา จากเดิมด่าทักษิณก็มาเชียร์ทักษิณเดี๋ยวนี้ก็ใช้บริการอดีตสวบางคน นะ แต่ผมไม่บอกว่าใครนะสวมันเยอะนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เอาพวกที่ด่าเรามาเชียร์เราเพราะอะไร <laughs> กลับหลังหัน นะก็เหมือนกับพี่แลมโบ้แต่ก่อนนี่ก็เป็นไงอยู่กับทักษิณตอนหลังก็ไปอยู่กับพี่ประยุทธ์ <laughs> นะครับพออยู่กับ พี่ประยุทธ์ก็มาด่าพี่ทักษิณ นะครับสมัยนี้ก็ไงเอาคนที่ด่าเรา แล้วเปลี่ยนใหม่กลับหลังหันมาเชียร์เรานะครับเนี่ยมันสังคมมันเปลี่ยนไป นะครับนะกลับมาเชียร์ทักษิณบ้างอะไรเป็นอดีตสว เชียร์ไปเชียร์มาก็เจอไอ้พวกเสื้อเหลืองบ้างเอามาด่าเอ้าคุณเปลี่ยนสีไปแล้วนะครับ เปลี่ยนสีไปแล้วเมื่อก่อนคุณสีอะไรอ่ะสีเหลืองอ่ะตอนนี้เป็นสีแดงแล้ว นะอะไรต่างๆก็ด่ากันไปด่ากันมาวันๆไม่เป็นไรแรกๆก็ปกป้องทักษิณอีกอันก็ด่าทักษิณทำไปทำมาก็เถียงเถิงสู้กันไม่ได้ก็ด่ากันเอง นะครับเต็มช่อง YouTube ไปหมดแล้วนะครับนะ จุกรู คือยุคนี้เนี่ย ผมดูแล้วไอ้พวกที่กลับไปเชียร์รัฐบาลนี่เยอะนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาให้ตังอะไรหรือเปล่าหรือว่าเชียร์ฟรีแต่โดยทั่วไปนะ โดยทั่วไปการรีวิวสินค้าเนี่ยมันต้องมีค่าจ้างนะ แต่การเชียร์รัฐบาลเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีค่าจ้างหรือเปล่าแค่อยากรู้ว่า มีหรือเชียร์ฟรีอ่ะ ใครจะมาเชียร์ฟรีล่ะมีล่ะเหมือนผมเนี่ยถ้าผมจะไปเชียร์ใครเนี่ยผมต้องเก็บตังค์นะ เดือนละแสนสองแสนนี่น้อยไปนะมันอาจจะต้องเป็นเดือนละ5ชิบหายนะครับคนดังเลยนะไม่อยากบอกกับแม่งเป็นใครชื่อก็รู้เลยคนดัง นะครับ เพราะฉะนั้นพี่เดย์ไม่มีเราไปเชียร์เชอทำไมเรามีหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขาอะไรทำดีก็เชียร์แต่แม่งยังไม่เห็นเลย มีแต่เรื่องแจกตังแจกตังเนี่ยแล้วตังก็ตังของกูเนี่ยเงินภาษีต้องแจกอยู่ด้วยพยายามลองคิดดูเนี่ย ของแพงเนี่ยแก้ยังไง ฝากนายกทักษิณนายกแพทองธารแก้ปัญหาของแพงหน่อย ไล่พรรคเพื่อไทยดูแลกระทรวงพาณิชย์ไปดูแลหน่อย ทำยังไง นะครับดูแลนะครับเนี่ยของแพงพี่น้องครับคนยากคนจนเลือกพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไปดูดิสองพรรคเนี่ยคนใหญ่คนจนเลือก โดยเฉพาะทางภาคอีสานภาคเหนือภาคอะไรต่างๆเนี่ยไปดูซิ ของมันแพงอ่ะพี่น้องว่าจริงไหม นะครับแพงมากของแพงค่าแรงก็ถูก นะพรรคไอกระทรวงแรงงานเนี่ยพรรคอะไรภูมิใจไทยค่าแรงถูกเป็นคนจนนี่นะ บางกระทรวงรัฐมนตรีแม่งไม่เคยได้ยินหน้าไม่เคยออกสื่อไม่เคยอะไรผลงานอะไรต่างๆเนี่ยของแพงเนี่ยทำยังไงเนี่ยทุกวันเนี่ยหนักเลยอ่ะมีมาตรการยังไง นะครับ นะ ผมก็ขออนุญาตพูดทุกวันนะครับอย่าโกรธผมนะครับเนี่ยผมพูดเรื่องจริงอ่ะมันแพงอ่ะ นะครับทำยังไงแก้ปัญหา นะครับแล้วก็เนี่ยแรงงานนี่ก็ลำบากอ่ะทำไงล่ะค่าแรงก็ถูกของก็แพงรัฐมนตรีแรงงานก็พรรคอะไรภูมิใจไทยหรือเปล่าจริงไหมครับพี่น้องครับ นะงานก็ไม่มีทำของก็ขายไม่ได้ นะครับวันๆนี้ไม่แก้ปัญหาหาเลยวันๆก็จะอะไร จะเปิดคาสิโนจะเปิดบ่อนเสรีอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยวันๆก็แม่งก็แบบโครงการใหญ่แสนล้าน แล้วแสนล้านนี่ใครอ่ะ คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยเปล่าไม่ใช่นะ มันก็ไปไง จะจัดให้มีการ entertainment เสรีมีการพนันถูกกฎหมาย เท่ากับว่าเปิดให้มีเจ้าของบ่อนเสรีขึ้นมาอีกรายหรือเปล่า นะครับนะเนี่ยเห็นนะแล้วไปเนี่ยวันๆเนี่ยเอาแต่โครงการใหญ่ๆจะถมทะเลถมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรต่อโครงการแสนล้านเนี่ย บอกว่าจะเอาเงินเข้าประเทศเงินเข้าประเทศจริงไม่เถียงครับแต่เงินเข้าประเทศเข้ากระเป๋าอะไรเข้ากระเป๋านายทุน คนจนได้ประโยชน์อะไรอ่ะสร้างบ่อนการพนันเสรี Entertainment Complex ผมถามหน่อยตาสีตาสาแถวศรีสะเกษ อุดรธานีมหาสารคามได้ประโยชน์อะไรไม่ได้ประโยชน์คุณต้องสร้างรถไฟฟ้า นะมีตังค์ไหมล่ะมีตังค์ไม่ตั้งรถไฟฟ้าหรอกเอาเงินไปแจก จนถูกตั้งข้อสังเกตว่ามันเอาเงินภาษีไปหาเสียงล่วงหน้าหรือเปล่าไม่ลงทุนบางคนมีเป็นหมื่นล้านแสนล้านอ่ะ รัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้บางคนเป็นหมื่นล้านแสนล้านน่ะทำไมไม่เอาเงินของเองเนี่ยไปแจกล่ะเอาเงินภาษีไปแจกทำไมจริงไหมครับ พี่น้องที่เคารพ นะครับ นะฮะ นะครับเข้าใจ นะครับเนี่ยสิ่งที่พี่เดพูดจริงไหมถ้าเห็นด้วยกับพี่เดก็มากดไลค์กดแชร์ นะครับนะจะไปถมแม่น้ำถมอะไรต่างๆเอาเงินที่ไหนล่ะ นะประเทศเราเนี่ยประเทศยากจนหนี้สินก็เยอะแยะของเก่าตั้งแต่สมัยโควิดลุงตู่แกกู้มาเยอะยังใช้ไม่หมดเลย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยให้นึกถึงคนจนบ้างทุกวันเนี่ยรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย นะฐานเสียงก็คือคนจนชาวบ้านรากหญ้า คุณพูดอะไรถึงประชาชนคนโลกรากหญ้าของแพงคุณแก้ก่อน ไม่มีงานทำคุณแก้ก่อน ค่าแรงถูกคุณแก้ก่อนจริงไหมครับเนี่ยคนพวกนี้คือคนที่เลือกรัฐบาล นะครับผมไม่ได้เลือกพรรครัฐบาลนะแต่ผมน่ะเป็นปากเป็นเสียงนะครับติดตามนโยบายต่างๆที่เขาหลอกประชาชนไว้ นะครับหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนไว้จะทำโน่นจะทำนี่โครงการแม่งเป็นร้อยเป็นพันไม่ทำหรอกพอหาเสียงนายกอบจแม่งบอกจะทำเพิ่มแล้วของเก่า มึงยังไม่ทำเลยมึงก็ฝันไปเรื่อยกลางวันกลางคืนฝันเปียก ก็ฝากนะครับ ประชาชนเดี๋ยวนี้เริ่มฉลาดแล้วดูผลโพลมาเนี่ยเป็นไง ไม่เชื่อแล้วไอ้พวกเก่าๆแก่ๆหลอกแล้วหลอกอีกหลอกซ้ำหลอกซากหลอกแล้วหลอกอีก นะครับเพราะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนเริ่มฉลาดแล้วหญ้าเยอะไม่กินไม่แดกกันแล้ว นะครับนะจริงไหมครับสิ่งพี่เดพูดเนี่ย นะว่ากันไปนะ เนี่ยพี่เดต้องพูดทุกวันนะเรื่องพวกนี้มันเรื่องใหญ่ โอ้ นะวันๆนำเสนอข่าวมันเป็นประโยชน์กับประชาชน เนี่ยครม.ไฟเขียวทำคาสิโนเข้าสภาโกยรายได้ปีละ200,000 ล้าน 200,000 ล้านเงินเข้าประเทศเข้ากระเป๋านายทุนนะครับ มันจะไปเข้ากระเป๋าพวกคนรากหญ้าที่เลือกพรรครัฐบาลหรือเปล่าครับ แถวแถวอุดรได้ไหมศรีสะเกษได้ไหมบุรีรัมย์ได้ไหม ไม่ได้นะครับ GDP ประเทศโตแต่เงินอยู่กับคนรวย นะครับนะและมันก็เป็นการเปิดบ่อนเสรีนั่นเอง นอกนั้นการพนันแก้ปัญหาได้ไม่ได้ครับ บ่อนการพนันก็เหมือนกันพนันออนไลน์ก็เหมือนกันรัฐบาลไปดูแลอะไรเต็มไปหมดพนันออนไลน์แก้ไม่ได้หรอก นะเพราะอะไรเพราะว่าพนันออนไลน์เมื่อจ่ายส่วยให้เจ้าที่จ่ายให้นักการเมืองหรือเปล่าแค่สงสัย นะครับ นะทุกวันนี้พนันออนไลน์นี่ถือว่าเป็นรายได้ดี เวลาจับก็จับแม่งไปงั้น นะถ้าจับจริงๆก็ปิดกั้นให้หมดเลยมันเป็นหมื่นเป็นแสนมันจะไปยากอะไรล่ะ นะถ้าที่ผมทราบเนี่ยกระทรวงดีก็ต้องส่งให้ตำรวจทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย นะครับแล้วทำไมเขาไม่บล็อกไม่จับนะอำนาจก็มี โดยเฉพาะรัฐมนตรีเนี่ย นะ รัฐมนตรีดีเนี่ยนะครับของพรรคเพื่อไทยก็มีหน้าที่ดูแลเนี่ยพวกไซเบอร์พวกอะไรเนี่ยนะพอรู้ว่ามีเว็บการพนันตัวเองก็ส่งให้ตำรวจทำไมตัวเองไม่ยื่นคำร้องต่อศาลนะปิดกั้นให้หมดนะเพจไหนเกี่ยวกับการพนันก็บล็อกเบิร์กอะไรต่างๆทำได้แต่ไม่ทำนะมาตรา 20 ของกฎหมายคอมพิวเตอร์ มาตรา 20 ของกฎหมายคอมพิวเตอร์มีแต่ทำไมไม่ยื่นนะครับกระทรวงดีคนก็ตั้งข้อสังเกตอ่ะ คุณไปรู้ไปเห็นอะไรหรือเปล่าทำไมคุณไม่จัดการนะบล็อกเข้าไปสิ นะวอก จะไปบล็อกแต่พวกเว็บ อะไรอะเว็บสวยๆงามๆม็อบแว็บอะไรพวกนี้ไปบล็อก นี่ไอ้การพนันกับบล็อกไปดิมันกล้าบล็อกเลย นะบางคนก็บอกว่าถ้าบล็อกไปแล้วใครจะส่งสวยล่ะนะเขาตั้งข้อสังเกต นะครับ เข้าใจนะ ยากมันสังคมทุกวันนี้นะ พี่เดก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยก็เป็นปากเป็นเสียงไป ว่ากันไปครับ มีอะไรบ้างนะ พรุ่งนี้เบนซินขึ้น50 ตังค์ววชิระเมธีกลับจากญี่ปุ่นแล้วนมัสการหลวงพี่ นะครับ อยากรวยต้องดีไอคอนใช่ไหมครับหลวงพี่ เปิดภาพล่าสุดววชิระเมธีกลับญี่ปุ่นแล้วนะท่านไปวิปัสสนา อะไรที่โยโกฮาม่า นะครับกลับจากญี่ปุ่นแล้วอดีตพระมหาสมปองโพสต์ภาพที่ไร่เชิญตะวันระบุข้อความมากราบพระพี่ชาย นั่งยิ้มแป้นเลยนะหลวงพี่ นะครับเดี๋ยวนี้ไม่รับเทศจากดีไอคอนแล้วมั้ง อยากรวย เร็วใช่ไหมต้องดีไอคอนนี่หลวงพี่ แหม กลับมาแล้ว นะครับ หลวงพี่หายไปนานเลยนะไปนั่งหิมะซะนานนะ อยากจะบอกหลวงพี่ว่าจุกรู จุกรูบางคนก็เรียกว่าบอสวอ นะครับ เนี่ยผมก็สองคนกับพี่หนุ่มเนี่ยก็ช่วยกันพูดเรื่องบอสวอเนี่ยอยากรวยก็ต้องดีไอคอนน่ะจำได้ไหมล่ะหลวงพี่ เชียร์จนดีไอคอนตอนนี้เข้าไปอยู่ในคุกไปหมดแล้วเนี่ย แหม หลวงพี่นี่เชียร์ใครไม่ได้นะ อยู่ในเรือนจำกันหมดอะหลวงพี่ บางคนก็เรียกว่าหลวงเจ๊บ้างอะไรบ้างไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ จุกรูหลวงพี่นะเชียร์บอกดิ ถ้าอยากรวยพรุ่งนี้เลยใช่ไหมดีไอคอน หลวงพี่เชียร์นะบอสเบิร์ดเข้าไปคุกไปหมดแล้วอะ แหมหลวงพี่อย่าไปเชียร์ใครนะอย่ามาเชียร์ผมนะถ้าเชียร์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ในคุกกันหมดอะจุกรู ไม่รู้กองปราบเขาเรียกหลวงพี่ไหมผมง่ายลุงน้องไปแจ้งความหลวงพี่ นะไปเล่าว่าเนี่ยพฤติกรรมของหลวงพี่เนี่ยเป็นแบบนี้ มันจะผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับก็ให้ทางกองปราบก็ประชุมกันก็ไม่รู้ว่าแถวสองคดีที่สองจะมีหลวงพี่หรือเปล่า นะครับว่าไงครับหลวงพี่ครับจุกรู นั่งสบายนะไปนั่งหิมะมานะครับเย็นเลยสินะลมมันเย็นเลยสิจุกรูนะครับว่ากันไปครับ นักท่องเที่ยวล้นเมืองเกียวโตเตรียมขึ้นภาษีโรงแรมโอ้โหเดี๋ยวคนไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมาก นะครับมันเยอะทุกคนอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นประเทศเขาสวยงามมีระเบียบวินัยปลอดภัยนะผมไปเที่ยวมาแล้ว เดี๋ยวช่วงสงกรานต์เนี่ย ก็ว่าจะไปเที่ยวอเมริกานะว่าจะไปนิวยอร์ก จะไปวอชิงตันดีซีจะไปหลายที่เนี่ย นะครับว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะว่าจะช่วงสงกรานต์ในหลังสงกรานต์ไปอยู่ที่นิวยอร์ก นะครับนะไปแบบดูที่ว่าประเทศมันดีไหมประเทศทำไมประเทศเราถึงสู้เขาไม่ได้ ประเทศเราถึงยากจนยิบหายเลยดูวิธีคิดอะไรต่างๆสติปัญญาฝรั่งกับไทยผมไปมาหลายประเทศแล้ว นะ แต่เห็นประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่เป็นไง โอ้ไม่รู้อะไรอยากทำอะไรตามใจคือไทยแท้ ผิดผิดถูกถูกก็ได้อยู่ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะเจอจ่ายจบแต่ตำรวจตั้งด่านก็มาถึงโบกรถปุ๊บไปไง <laughs> นะครับ บางด่านนะไม่ใช่ทุกด่านแต่ส่วนใหญ่ก็ นะ ด่านตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีก็อาจจะมี100 คนต้องมีสักคนหนึ่งส่วนใหญ่คนดีครับตั้งด่านนี่ก็ไป ตรวจสอบป้องกันอาชญากรรมทั้งนั้นนะตำรวจเป็นคนดีเชื่อผมแล้ว FC ตำรวจเยอะมีแค่บางคนนะบอกเอาพอเมาปุ๊บมีสัก5,000ไหมอะไรเงี้ยมันแบบนี้น้อยนะครับส่วนใหญ่ตำรวจไทยเป็นคนดีนะ เราต้องมีความเชื่อแบบนั้นเพราะว่า เชื่อมั่นในตำรวจไทยนะครับแต่ใครๆก็อยากจะมาเมืองไทยทำผิดก็เจอจ่ายจบไม่ต้องไปถึงศาลพิพากษากันข้างทางอะไรนะครับเขาลือกันนะแต่ผมไม่เชื่อหรอกยกรูนะเมาปุ๊บ20,000 <laughs> สบายๆนะครับตำรวจไทยเก่งนะเชียร์ไว้ก่อน มีอะไรบ้างครับ ทำไมค่าไฟไม่ลดมันจะไปลดได้ไงเจ้าสัวแม่งเห็นทักษิณที่ไหนก็เห็นเจ้าสัวพลังงานที่นั่น นะเจอสนามกอล์ฟที่ไหนก็นะงานเลี้ยงถือไวน์ก็ต้องมีเจ้าสัวพลังงานไม่รู้ก็ออกค่าไวน์ให้ทักษิณหรือเปล่าเราไม่รู้อะ แล้วใครแม่งจะไปลดราคาพลังงาน นะพี่น้องครับเมื่อไหร่ค่าไฟมันจะลดนะ น้ำมันเมื่อไหร่จะลดนะปตท.ก็ยืนอยู่ข้างคุณทักษิณนะถือกันยิ้มแป้นกันเลย ยืนกันแทบจะหอมแก้มหอมอะไรเลยอะนะครับพี่น้องว่าไงอะนะครับบ่อนการพนันก็เสรีก็มาแล้วสบายลงทุนกันเป็นแสนล้าน รวยกันทั่วหน้า นะเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งบ่อนเสรีบ่อนถูกกฎหมายบ่อนวิ่งพนันออนไลน์บ้านนะบ้านเรืองเราแล้วเดี๋ยวนี้แม่งครบหมดอ่ะจุกรู <laughs> จุกรูครับ นะ นะครับ นี่อะไรครับเนี่ย บุหรี่ไฟฟ้าเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยอะไรเนี่ย นะสน.มักกะสันจับครับเต็มบ้านเต็มเมืองก็บุหรี่ไฟฟ้าครับ เพราะอะไร ไม่รู้เข้ามาได้ไงศุลกากรมองไม่เห็นนะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ไม่เข้าใจนะรถเถื่อนรถขโมยจากประเทศอังกฤษมาศุลกากรก็มองไม่เห็นนะ ขนส่งแม่งก็รับจดทะเบียนด้วยกูก็ไม่เข้าใจว่าขนส่งประเทศไทยนี่มึงยังไงรถขโมยจากประเทศอังกฤษมาผ่านศุลกากรได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะบ้านเมืองเรานะแล้วก็กรมการขนส่งแม่งก็จดทะเบียนอีก จดทะเบียนเสร็จแล้วก็ปล่อยจัดไฟแนนซ์ นะสุดท้ายซื้อกันไปซื้อกันมานะโดนDSIจับ เนี่ยคดีบานเลยนะผมรับผิดชอบอยู่เนี่ยพี่น้องครับเราก็ไม่รู้ว่ากรมศุลกากร เขาปล่อยผ่านมาได้ยังไงกูก็ไม่รู้จริงๆ นะกรมการขนส่งก็ผ่านมาได้ยังไงกูก็ไม่ทราบหรอกบ้านเมืองเรานี่มันอะไรเนี่ย บางคนก็บอกว่าเจอจ่ายจบกูก็ไม่รู้ว่าเจอใครนะ แล้วก็จ่ายใครแล้วจบที่ใครก็ไม่รู้อะนะแต่กูก็พยายามจะเชื่อว่ากรมศุลกากรแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยเป็นหน่วยงานโปร่งใสตรวจสอบได้กระจกใสปิ้งเช็คกระจกทุกวัน แต่ก็ไม่เข้าใจนะ รถเถื่อนขโมยจากอังกฤษผ่านศุลกากรได้อย่างไรกูไม่เข้าใจนะแค่สงสัยนะกูแค่สงสัย แล้วขนส่งเนี่ยรถขโมยมาก็จดทะเบียนได้อีกนะ รถผีรถอะไรต่างๆไม่ถูกต้องจดทะเบียนได้หมดนะนี่เรื่องจริงอ่ะ แล้วลูกความผมเนี่ยตอนนี้ก็โดนฟ้องโดนอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ไปกับซื้อรถมาขจัดไฟแนนซ์ก็ขายต่อขายไปวันดีคืนดี DSI บอกว่ารถนำเข้าผิดกฎหมายกูก็งงนะ แล้วมันเข้ามาได้ยังไงวะพี่น้องครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เดด้วย นะครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย นะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย เอาสั้นๆนะ นะครับนี่นะครับเอาสั้นๆเลยมั้งวันนี้ น่าจะอะไรอะทาง นักข่าวน่าจะมารอแล้ว นะครับนะวันนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนดีไหม ก็ใครมีปัญหาอะไรมีเรื่องอะไร